ครับก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ด้วยความระลึกถึงด้วยความคิดถึงนะครับ อาจารย์ครับ แล้วก็ขอสวัสดีน้องๆม หนึ่ง ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ สามสิบ ทุกคนนะครับ พี่สกินพหอมหวนนะครับ พี่อ้นเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ สิบสี่ ปัจจุบันพี่เป็นนิติกรที่ส่วนคดีพิเศษที่ศาลฎีกานะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนและจากทางอาจารย์ ให้มาพูดคุยกับน้องๆเรื่องการมีวินัยส่งผลดีต่อเรายังไง ก่อนอื่นพี่ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาได้ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสาธิตมหาลัยมหาสารคามของพวกเรา ด้วยความยินดีคือถ้ามีโอกาสได้เจอกันที่ไหนเดินเข้ามาทักทายได้เลยนะครับ พี่ยินดีมากๆที่จะได้พูดคุยกับน้องๆของพี่ทุกคน ก็ วันนี้อาจารย์ก็อยากให้มาเล่าให้น้องๆฟังว่าวินัยเนี่ยมันส่งผล มันเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ยังไง วินัยมันมีผลต่อการใช้ชีวิตยังไง และวินัยมันดียังไง ก่อนอื่นเลยพี่ขออยากพี่อยากบอกว่าวินัยสำหรับพี่เนี่ยมันคือการทำในสิ่งที่ควรทำ มากกว่าสิ่งที่อยากทำ และถามว่าแล้วเราจะทำในสิ่งที่เราควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำได้ยังไง เป้าหมายเราต้องมีก่อน เราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเป้าหมายเราคืออะไร อย่างอย่างของพี่เนี่ยเป้าหมายพี่ชัดเจนว่าเป้าหมายพี่คืออะไร พี่ก็จะทำในสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่พี่อยากทำได้ มันธรรมดาครับที่เราอยากทำในอะไรก็แล้วแต่ที่ตามใจเรา ซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายมีภาพที่มันชัดเจน ภาพในหัวเราต้องชัดเจนมากๆ หาตัวเองให้เจอครับว่าภาพนั้นนะคือภาพอะไร แล้วจำภาพนั้นไว้ แล้วย้อนกลับมาหาวิธีการว่าทำยังไงเราถึงจะไปถึงภาพนั้นได้ พอภาพมันชัดเจนปุ๊บ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นระหว่างทางระหว่าง เช่น เราอาจจะเจออุปสรรคบ้าง เราอาจจะเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง ไม่เป็นไรเลยครับ ในเมื่อภาพเราชัดเจนแล้ว ยังไงเราก็จะเดินไปหาภาพนั้น ยังไงภาพนั้นเนี่ยที่มันติดอยู่ในหัวเราแล้วเนี่ย ยังไงเราก็จะทำ ซึ่งตัวที่จะขับดัน ที่จะผลักดันเราได้มากที่สุด ที่จะประคับประคองเราได้ดีที่สุด ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดีที่สุดก็คือวินัย วินัยนี่สำคัญมาก ทำยังไงเราถึงจะทำในสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำได้ เราต้องรักภาพนั้นก่อน เราต้องรักภาพในหัวเราก่อน เราต้องรักมันมากๆ เราต้องเชื่อมันมากๆว่าภาพนั้นจะเกิดขึ้นกับเรา วันนั้นแหละ น้องจะทำในสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำ นี่ถามว่าน้องจะรู้ตัวเองได้ไงว่า พี่ครับ พี่คะหนูจะรู้ได้ไงว่าภาพนั้นของหนูคืออะไร ไม่ต้องรีบครับ น้องใช้ชีวิตไป น้องหาประสบการณ์ไป แล้วภาพนั้นมันจะเกิดขึ้นกับน้องเอง แต่ละคนมีภาพไม่เหมือนกัน ภาพของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน สักวันหนึ่งน้องจะรู้ ยิ่งด้วยกระบวนการของโรงเรียนเรา ยิ่งด้วยศักยภาพของครูบาอาจารย์ ยิ่งจะทำให้น้องแบบเห็นภาพตัวเองได้ชัดเจน เขาจะคอยประคับประคองน้องคอยสนับสนุนน้อง ให้น้องเห็นภาพตัวเองได้ชัดเจน แล้ววันนั้นพี่ขอให้นึกถึงคำที่พี่พูดไว้ในวันนี้ว่า วินัยมันคือสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำ และสิ่งที่สำคัญที่สุดภาพน้องต้องชัดเจน พี่อยากให้น้องหาภาพตัวเองให้เจอว่าน้องอยากได้ภาพนั้นนะ ภาพที่นึกในหัวจนไม่มีวันลืมมันคือภาพอะไร แต่ก็ ขอให้พวกเรา ค้นหามันให้เจอแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่พวกเราตั้งเป้าไว้ แล้วก็ขอให้ใช้วินัยเนี่ยเป็นเครื่องตรวจสอบภาพนั้นของตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเข้าใกล้ภาพนั้นหรือยัง ภาพนั้นมันอยู่ไกล แค่ไหน อีกแค่ไหนเราจะถึงวินัยเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ตรวจสอบได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นความมีวินัยความสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะทำอะไรสักอย่าง นะครับก็วันนี้ก็ขอฝากไว้นิดเดียววินัยคือสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำ แล้วก็ขอให้น้องๆหาภาพนั้นของตัวเองให้เจอ แล้วก็ขอให้สนุกมีความสุขในรั้วของ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามของพวกเรา มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีทั้งเพื่อนครูบาอาจารย์สภาพแวดล้อมทุกอย่างมันเอื้อประโยชน์ต่อพวกเราแล้วนี่ก็อยู่ที่ตัวพวกเราแล้วว่าพวกเราจะขวนขวายได้มากแค่ไหนอยู่ที่พวกเราแล้วว่าพวกเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่นี่ได้มากแค่ไหนหลายๆความทรงจำหลายๆเรื่องพี่ก็ยังไม่ลืมนะครับที่โรงเรียนก็ยังคิดถึงเสมอก็ยังคิดถึงรุ่นพี่รุ่นน้องครูบาอาจารย์ ทุกคนสิ่งบรรยากาศหลายๆอย่างทุกอย่างที่ที่ยังอยู่ที่โรงเรียนก็ขอให้พวกเราสนุกใช้ชีวิตให้สนุกแล้วก็ ขอให้เจอภาพนั้นของตัวเอง แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันที่ไหนพี่ก็ยินดีอย่างที่บอกเดินเข้ามาทักทายได้เลยพี่ยินดีที่จะได้พูดคุยกับน้องๆทุกคนหวังว่ามีโอกาสคงได้พบกันนะครับแล้วก็ขอสวัสดีอาจารย์ทุกคนด้วยนะครับคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณครับ